ไม่เคยคิดเลยว่าตัวออมเองอาจจะมาถึงจุดที่รำแล้วเหนื่อยมากขนาดนี้ เดี๋ยววันนี้พาไปดูเบื้องหลังกันค่ะ เริ่มต้นการแต่งหน้าวันนี้ก็ใช้ที่กันคิ้วก่อนค่ะ ออมแปะเอาไว้ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์ไปดูกันได้เลยนะ ขนคิ้วมันรกรุงรังอ่ะก็ต้องกันออกหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเช็ดหน้าเตรียมผิวกันค่ะ ครีมบำรุงใต้ตาของญี่ปุ่นออมซื้อในดองกี้นะ เสร็จแล้วก็จะลงมอยเจอไรเซอร์ของ La Roche ตัว B5 บวกก็ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมแต่ว่าใช้ดีมาก เสร็จแล้วก็ใช้วิตามินเบรกของ Bobbi Brown ค่ะ ลูกรักตลอดกาลตลอดชาติตลอดไป แล้วก็ตามด้วยลูกรักอีกตัวหนึ่ง Corrector สี Original ของ Beauty Lab เกลี่ยด้วยพับคาเกะเลย ต่อไปออมจะลงคอนซีลเลอร์ของ L'Oreal สีวานิลานะ แล้วจะบอกว่าตัวนี้ออมเอามาใช้ปิดรอยสักด้วยแหละ จึ้งมาก รองพื้นวันนี้ใช้ของ Dior Skin Glow ค่ะ ตัวนี้ออมแนะนำสำหรับคนที่ผิวแห้งแบบออมเลยนะคะ พับคาเกะใช้ไปเลยอันเดียวให้คุ้ม ต่อไปก็จะลงครีม blush สีชมพูของลากาแล้วก็ลงแป้งพรอันนี้เลยค่ะ เพราะว่าออมไม่อยากให้หน้าดูหนามากเกินไปค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งออมก็ต้องลงอีมูนด้วย ลงไปเลยค่ะให้ทั่วใบหน้าให้สีมันละมุนชมพูตุ่นๆ เสร็จแล้วก็จะมาไล่สันจมูกด้วยสีน้ำตาลอ่อนค่ะ ออมใช้ตัวนี้ค่ะซื้อมาจากที่รัสเซีย ต่อไปก็จะเป็นงานลงสีตา palette ที่ออมใช้จะเป็นของ Too Faced นะคะ สีแรกจะลงสีอ่อนที่สุดก่อนค่ะ และสีที่ 2 จะเป็นสีที่เข้มที่สุดออมจะลงบริเวณหางตาทั้งล่างและบน สีสุดท้ายจะเป็นสี glitter นะคะ ใช้มือทาไปเลยหัวตาล่างบน แล้วบอกเลยว่าใช้กับนิ้วว่าโคตรจึ้ง ต่อไปออมจะลง eyeshadow stick ที่หัวตาเลย เสร็จแล้วก็มางานกรีดอายไลเนอร์ค่ะ ออมใช้แต่ของมิสทีนที่เป็นแท่งสีเหลือง แล้วบอกเลยนะว่าเวลาออมแต่งหน้าเครื่องอะออมใช้อายไลเนอร์แท่งหนึ่งเลยนะ เชื่อปะไอหยอกเล่นค่ะ ออมชอบกรีดให้มันยาวแล้วก็ให้มันแหลม แต่บอกก่อนเลยนะว่าอันนี้คือความชอบส่วนตัวค่ะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะจิกหัวตาด้วยสำคัญมาก เสร็จแล้วก็มาใช้อายไลเนอร์สีดำเขียนระบายไปเลยค่ะ ทั้งขอบตาล่างและขอบตาบน แค่นี้ตาก็เข้มจึ้ง ต่อไปก็มาในส่วนของงานคิ้ว ออมจะใช้สีน้ำตาลที่เข้มที่สุดของ Too Faced ระบายลงไปก่อนเลย เพื่อให้มันเป็นโครงคิ้วก่อนที่จะลงอายไลเนอร์ทับลงไป กันพลาดด้วยแหละ แล้วออมก็ใช้แปรงที่ไล้สันจมูกเกลี่ยหัวคิ้วเข้ามา เสร็จแล้วออมจะใช้อายไลเนอร์มิสทีนสีเหลืองอันเดิมค่ะ วาดเป็นโครงคิ้วตามที่ร่างเอาไว้ก่อนค่ะ จากนั้นค่อยระบายเติมช่องว่างให้เต็ม เสร็จแล้วใช้สีน้ำตาลเข้มเกลี่ยหัวคิ้วเข้ามาทำแบบนี้ทั้งสองข้างมันจะได้คิ้วที่เท่ากันนะสำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญนะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆ กรีด บางคนก็บอกว่าให้กั้นหายใจ แต่สำหรับออมอะไม่กั้นดีกว่า ได้คิ้วทั้งสองข้างแล้วก็มาปัดมาสคาร่าสีดำที่หัวคิ้วเลย เสร็จแล้วออมจะใช้สีน้ำตาลเข้มที่สุดของ Too Faced มาระบายด้านบนของอายไลเนอร์ให้มันดูกระจายขึ้น แล้วก็เติม glitter ของ 3CE นิดนึง ให้มันดูหวานให้มันดูมีอะไร แล้วก็ตามด้วยที่ดัดขนตาของมูจิ ตามด้วยปัดมาสคาร่าให้หนาที่สุดเท่าที่จะหนาได้ ออมใช้มาสคาร่าของ Browit นะคะ ตัวนี้คือยาวสุดงอนสุด blush on ที่ออมใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือของ Passion View ค่ะ สี CP 11 ชมพูบานเย็นแบบที่ถูกต้องกาวติดขนตาที่ออมใช้จะเป็นของ Coslook ส่วนตัวขนตานะคะ ออมจะใช้เป็นหน้าสั้นหลังยาวค่ะ เสร็จแล้วออมใช้ไฮไลท์ของ Dior ลงทั่วหน้าเลย เอาง่ายๆไหม เป็นคนที่หน้าแห้งมากเลยต้องใช้ไฮไลท์ช่วย contour ลงไปเลยค่ะระบายกรอบหน้า แล้วก็ขมับที่มันบุ๋มลงไปค่ะ เพื่อให้มันดูมีมิติขึ้น แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับออมนะคะ ก็คือเติมไฟ 5 จุด ขอย้ำว่าเป็นความชอบส่วนตัวเด้อ ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียว ลิปที่ออมใช้ในวันนี้จะเป็นลิปของ Fenty Beauty ค่ะ สีแดงมีแค่สีเดียว จะบอกว่าตัวเนี้ยรุ่นพี่ออมมาแนะนำมานานมากๆแล้ว แล้วมันก็คือสีแดงกำมะหยี่ที่ถูกต้องจริงๆ ใช้มาหลายแท่งแล้วด้วย ยังไม่เสร็จเท่านี้ค่ะ ออมเนี่ยจะเติมสีชมพูบานเย็นลงไปด้านใน
เพื่อให้มันดูหวานขึ้นแน่นอน
ไม่รู้หวานไหมแต่งไปก่อน เสร็จแล้วก็จะไปทำผมนะคะ ทรงผมวันนี้ออมต้องปล่อยผมค่ะ
บ้านนา สปาบานทุ่งสวมใส่ผ้าถุงต้องเพลงลูกทุ่งไทย
ออมใส่ hair สีดำให้มันเป็นลอนนะคะ แต่ว่าต้องเก็บผมให้เรียบร้อยก่อนเพื่อไปแต่งตัวค่ะ และนี่ก็คือ finish look ที่ได้ในวันนี้ค่ะ เป็นไง สวยจึ้งปะคนแต่งกายวันนี้จะเป็นพี่จิ๊บเพนสี ขออนุญาตข้ามการแต่งตัวไปเลยแล้วกันนะ เพราะมันนานมากเกินไปแล้ว เอาเป็นว่าไปใส่ปันจูเรตเตรียมตัวถ่ายกันเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในการถ่ายทำกันเลยดีกว่าค่ะ
พี่ออมยืน center เลย
พี่ออมยกปลายดาบขึ้นนิดเดียว มากไป โอเค ให้เหนือคิ้วนิดนึง
สาม สอง ขอหน้าจริงจัง
เอาหน้าดุ
ใครที่อยากชมฉบับเต็มนะคะ สามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยค่ะ หรือสามารถ search ได้เลยว่าการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์แนวอนุรักษ์ชุดมู่หลานชมทัพ ใครเข้าไปดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ออมจะรำทั้งหมด 2 รอบค่ะ เหนื่อยไม่เหนื่อยก็ดูคลิปนี้เลยละกัน ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ แล้วรอชมคลิปหน้าเร็วๆนี้ค่ะ bye bye.